สวัสดีครับมิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานลูกเจ้าพ่อพลานชัยและมวยหัวเรืองฤทธิ์ศิษย์หลวงปู่หมุนนะครับ หากท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ ไลน์ ไอ ดี หกหกเก้าเก้า บี วาย หรือ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สอง หนึ่ง สอง นะครับหรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ทางทีมงานเป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์รูปมวยทรงมวยการออกอาวุธมวยส่วนเรื่องการแพ้ชนะขึ้นอยู่กับปัจจัยหน้าเสือกองเชียร์ที่คอยเชียร์คอยลุ้นอยู่ที่มุมนะครับ ก็มาเข้าสู่คู่มวยของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ สาย เอ นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์พบกับซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์นะครับ คู่ที่สองก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ สาย เอ เหมือนกันนะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างโรเบิร์ตสอมคนการช่างพบกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ คู่ที่สามนะครับก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง ชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพบกับ น่ารักปอประจักษ์นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ คู่ที่สี่ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับพบกับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปอนด์นะครับ
สโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ตสามห้าเก้า
ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไปด้วยนะครับกับสโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฝากถอนโอนไวปลอดภัยมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยคาสิโนเกมเดิมพันออนไลน์ต่างๆหรือมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ตสามห้าเก้าหากท่านใดสนใจก็คลิกลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ ด้านล่างคลิปนะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาโดยตรงได้ที่ แอด สามห้าเก้า เอส บี บี นะครับมีแอดนำหน้านะครับ ก็มาเริ่มคู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ ยี่สิบ สาย เอ นะครับรอบแปดคนสุดท้ายหากใครชนะสองไฟก็จะได้เข้ารอบทันทีนะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์พบกับซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับสำหรับคู่นี้จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับก็มาดูที่ฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับก็เป็นเด็กหนุ่มจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องสาดแข้งแทงเข่ามีลูกขวางหน้าปล้ำรัดมาตีนะครับมีศอกที่แหลมคมมีนอกมีในเตะขาต่อยหมัดเตะหนักต่อยแรงหนักแรงทุกลูกนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะนอกยกสี่ฟ้าเป็นหนึ่งอำนาจมวยไทยแล้วก็ชนะคะแนนลูกครูอินดาบรันสารคาม ล่าสุดก็ชนะนอกยกสี่มังกรหยกชีเอ็นมวยไทยมานะครับ ก็มาต่อที่ซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครราชสีมาเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับวงในมีไล่แขนมีลูกขวางหน้ามีหมัดมีศอกเสริมเคยชนะติดต่อกันมาหลายไฟแล้วนะครับกำลังสดกำลังห้าวเตะหนักต่อยแรงนะครับออกอาวุธได้หนักแรงทุกลูกชอบเปิดเกมก่อนนะครับ สูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับบูดูดันร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะน็อกยกสามมังกรหยกชีเอ็นมวยไทย แล้วก็ชนะคะแนนขาวสดสิทธิ์สารวัตรเสือล่าสุดก็ชนะน็อกยกสามบัลลังก์ทรัพย์สอสละชีพมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานจะมองไปว่าซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สองกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสาย เอ อีกคู่หนึ่งนะครับใครชนะสองไฟก็จะได้เข้ารอบทันทีเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างโรเบิร์ตสมคนการช่างพบกับเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ มาดูที่เจ้าโรเบิร์ตสมมงคลการช่างกันก่อนนะครับโรเบิร์ตสมมงคลการช่างนะครับก็เป็นมวยมาจากจังหวัดสกลนครเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงมีหมัดมีศอกเสริมวงในมีปล้ำรัดมัดตีบูดุดันนะครับร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนราชศักดิ์เล็กเดชเพชรสีทองแพ้คะแนนดาบดำปตททองทวีชนะ ที เค โอ สองเพชรศิลาหมูปิ้งอร่อยจุงเบยมานะครับ ก็มาต่อที่เจ้าเพชรเอาไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับ เพชรเอาไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับเป็นนักมวยมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับชอบเปิดเกมก่อนสาดแข้งแทงเข่าปล้ำรัดมาตีเข่าในเหนียวแน่นร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนต้นเพชรนายแพทย์วีรชนแล้วก็แพ้น็อกยกสามปราบพิภพเอราวัณล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรพลังชัยสอพจน์กิจชัยมานะครับสำหรับคู่นี้นะครับบทเบียดปะทะอาวุธเสียดสีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าโรเบิร์ตสมควรการช่างนะครับน่าจะเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อคู่ที่สามกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นรองคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่าง ชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพบกับ น่ารักปอประจักษ์นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับ มาดูที่เจ้าชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง ตั้งรับจับทางเก่งนะครับเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาวงในมีไล่แขนล็อกคอเสียบเข่านะครับเด้งตีเด้งแทงเด้งเสียบประเภทปอดใหญ่ปลายแรงนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายใหญ่ดีมีมาตรฐานนะครับ หัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับ ชนะคะแนนเพชรลูกมะขามหวานแล้วก็ชนะคะแนนฉมวกเพชรลูกเจ้าพ่อกุมกันล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับ เพชรศักดิ์ชัยบำรุงสิทธิ์มานะครับ ก็มาต่อที่เจ้า น่ารักปอประจักษ์นะครับน่ารักปอประจักษ์นะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีวุฒิครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับฝีมือจัดจ้านเตะซ้ายต่อยซ้ายมีลูกขวางหน้ามีแข้งหน้าซ้ายที่ออกได้รวดเร็วและแม่นยำนะครับวงในมีล็อกคอเสียบเข่าเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับมีเข่ายัดไส้ ฝีมือเป็นเยี่ยมนะครับเคยชนะมาแล้วติดต่อกันหลายไฟนะครับมาวันนี้มาเจอกับมวยรุ่นพี่นะครับเป็นมวยเก๋าเกมกว่านะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับแพ้คะแนนมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยแล้วก็ชนะน็อกยกสามพยัคฆ์จิ๋วสจเล็กเมืองนนท์ล่าสุดก็ชนะน็อกยกสามเพชรสายฝนเอราวัณมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับบทเรียนปะทะวุฒิศรีกันไปแล้วนะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่น่ารักปอประจักษ์นะครับน่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ
สโบเบ็ตสามห้าเก้า เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ตสามห้าเก้า
ก็มาต่อคู่ที่สี่กันเลยนะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับจะเป็นการพบกันระหว่าง เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขพบกับสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ สำหรับคู่นี้ก็จะขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับมาดูที่เจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขกันก่อนนะครับ เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นนักมวยมาจากจังหวัดอุบลราชธานีฉายาของเขานะครับไอแบทแมนแห่งเมืองดอกบัวนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงนะครับ ออกอาวุธได้รุนแรงรวดเร็วและแม่นยำนะครับวงในมีไล่แขนเหลี่ยมมวยสมองมวยดีมีหมัดมีศอกที่อันตรายร่างกายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับมาดูที่ฟอร์มหลังของเขานะครับชนะคะแนนรุ่งแสงตะวันสภาราชแล้วก็ชนะคะแนนสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ล่าสุดก็ชนะคะแนนสิบแสนเครื่องครัวเทอร์โบชาร์กมานะครับ ก็มาต่อที่เจ้าสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ สองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องเช่นเดียวกันนะครับฝีมือจัดจ้านคล้ายๆกันนะครับก็เป็นมวยเก๋าเกมรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ อาวุธหนักแรงแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจเกินร้อยยืนระยะได้ตลอดห้ายกนะครับ ก็มาดูฟอร์มหลังของเขานะครับ แพ้คะแนนวันชนะนอนริศรแล้วก็แพ้คะแนนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขล่าสุดก็ชนะคะแนนหยกพรัญชัยมานะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็เคยพบกันมานะครับ ในวันนั้นนะครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้นะครับแต่มาวันนี้สองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับจะมาแก้แค้นล้างตานะครับจะแก้แค้นล้างตาได้สำเร็จหรือไม่ก็ต้องไปรอลุ้นที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงานก็ยังมองไปว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับก็ยังชอบไปที่เจ้า เหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขนะครับน่าจะเป็นฝ่ายย่ำแค้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่กล่าวมาข้างต้นนะครับทางทีมงานก็เป็นเพียงการวิเคราะห์วิจารณ์เบื้องต้นนะครับ ส่วนเรื่องการแพ้ชนะก็ขึ้นอยู่กับส่วนประกอบของนักมวยขึ้นอยู่กับปัจจัยหน้าเสือกองเชียร์ที่คอยเชียร์คอยลุ้นอยู่ที่มุมนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับทางทีมงานก็อยากให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับต้องรอดูที่ผลชั่งน้ำหนักและเนื้อตัวของเช้าวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ก็มาสรุปคู่มวยของวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคมกันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งครับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์จะแพ้ซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับ คู่ที่สองนะครับ โรเบิร์ตสมคนการช่างจะชนะเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับคู่ที่สามนะครับชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมจะแพ้น่ารัก ปอประจักษ์นะครับ คู่ที่สี่นะครับเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขจะชนะสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานเมืองกันร้อยลูกเจ้าพ่อพระลานชัยไว้ด้วยนะครับหรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกรายพิมพ์ลายเสียงมวยโหติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ หก เก้า สอง หนึ่ง สอง หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด แปด หก เก้า เก้า หก หนึ่ง นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกข้อมูลมวยไทยเจ็ดสี ขอบคุณครับ